เมนูประจำวันหยุดของบ้านดิวอาทิตย์นี้ยกให้กับก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ ถือว่าเป็นเมนูแซ่บๆที่ทำกินง่ายมากเครื่องเตรียมไว้ครั้งเดียวก็กินได้ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนนี่ดิวก็เริ่มต้นด้วยการเจียวกระเทียมแอบเข้มไปนิดแต่ไม่เป็นไรค่ะถือว่ายังแซ่บอยู่
ทำ สี
แล้วดิวก็เอาสามเกลอมาผัดกับหมูสับค่ะรวนให้หมูเริ่มแห้งเริ่มสุกแล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวมีแอบเติมผงปรุงรสหมูไปด้วยนะคะ
แล้ว ค่ะ เขียว
เพื่อนก็จะได้ความนัวๆเค็มๆแบบนี้อร่อยมากส่วนเส้นที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นตาดอกบัวในตำนานค่ะที่ทุกคนบอกว่าอร่อยจริงดิวก็ใช้ยี่ห้อนี้มาหลายรอบแล้วค่ะอร่อยจริงเส้นมันจะหนึบหนับลวกเส้นกับผักมาเรียบร้อยแล้วก็เอามาคลุกกับกระเทียมเจียวให้หอมๆแล้วก็ตักหมูสับรวนลงไปเลยค่ะจุกๆแล้วก็เติมลูกชิ้นใส่ไปหน่อยให้มันครบสูตรตัวรับจบของวันนี้ก็คือน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งของร้านเมษาไปเลยค่ะฉ่ำๆเอา
ส่วน เอา ดี แล้ว และ ราด
feel ลองมาหลายเจ้าแล้วค่ะชอบของเจ้านี้ก็คือขวดใหญ่และเขาไม่ติดหวานเปรี้ยวเค็มครบค่ะวันที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือแค่ราดอร่อยจบส่วนตัวเดือชอบบีบมะนาวเติมไปหน่อยค่ะมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งที่แซ่บพอดีกันที่บ้านดิวชอบมากเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งนี้อร่อยและทำง่ายจริงๆลองไปทำตามกันดูนะคะ
เผ็ด ส่วน ค่ะ เม